ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับมาลูกกบ Channel ครับ บ่ได้พ้อกันเป็นอาทิตย์ครับพี่น้อง กลับมาอาทิตย์นี้กลับมาบ้านมาพ้อกบเลยครับ เดี๋ยวมื้อนี้ที่มาเบิ่งวิธีการแยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบนะครับ เดี๋ยวให้อ้ายชายเล่าเป็นคนไทย เดี๋ยวผมเป็นคนคัดแยกเองครับ นะครับ นี่คือบ่อกบของเฮา อันนี้เป็นกบแม่พันธุ์ครับ เดี๋ยวเอาแม่พันธุ์ลงไปก่อนบ่รู้ว่าสิได้จักโตครับแม่พันธุ์ เดี๋ยวคัดเลือกไปพร้อมกันเลยครับพี่น้อง บ่ได้เพาะมา2 อาทิตย์แล้วครับ ได้ยินเสียงมาไปเนาะ5 4 3 2 1มาเบิ่งวิธีการคัดแยกแม่พันธุ์นะครับพี่น้อง ไปเร็วๆเลยครับ มองข้างๆมันสิเป็น หญ้าๆครับ เดี๋ยว มาต้องมาไกลๆยังไม่ไกลเลย ไกลๆเลย ตกหญ้าจักหน่อยครับ แต่บ่เฮ็ดดีมันโดดออกเหมือนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิคัดแยกไปจังซี่เลย เฮาสิสัมผัสเฮาสิฮู้เลยว่าเป็นตัวใดเป็นตะไคร่นี่ นี่ครับนี่ สิเป็นตุ่มน้อยๆเต็มอยู่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นบ่อแม่พันธุ์นะครับ หนึ่ง เดี๋ยวผมออกกัน หลายครับพี่น้องบ่อนี่ นี่ครับนี่ มันเอาบ่ถึงนะ มันต้องมี สี่
เอาให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับว่าเท่าใดเบิ่งจั่งใดครับ
นี่ครับข้างๆมันสิเป็นจุดดำๆสากๆครับคือจั่งกระดาษทราย
เป็นหยังคือว่าเป็นจุดสากๆ
มันพร้อมที่จะไข่แล้ว นี่ มันสิบ่เป็นสุดโตเด้ครับพี่น้องคันตัวใดบ่เป็นมันสิเป็นแบบลื่นๆแบบปกติ
ตัวนี้เป็นบ่ครับ
นี่ตัวนี้บ่มีนี่ เฮาต้องสัมผัสเองครับมันจั่งสิรู้ว่ามันหยาหรือว่ามันบ่หยา แนวตักมันน้อยโพด นี่ตัวนี้นี่หญ้าบากเลยครับตัวนี้นี่ เท่าไรหรอ 2 4 5 6โอ้ นี่ขนาดตัวใหญ่ยังบ่หยานี่ นับไปมาได้หกแล้ว โอ้มันก็สั่นโพด
มันจับยากครับต้องได้เข้าไปในบ่อ ไปหาเลือกเอาในบ่อ
เท่าไรหรอพวกนี้
8
โอ้ย ลงเลย หมดเลย โอ้ตัวนี้นะ ตัวนี้งามครับ
ได้ประมาณ9ตัวแล้วครับ
น่าจะหมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้วครับบ่อนี้
มันต้องติดดีๆเลย
ไปเบิ่งบ่อใหม่ครับ
มานี่สิจะตัวไงโอ้เบิ่ง เท่าไรลอยหมด
บ่รู้บ่ได้นับ
2 2 4 6 8 9แล้ว
นี่อีกบ่อหนึ่งครับเป็นบ่อแม่พันธุ์
โอ้ เอ็ด อย่าหลายหลายหลาย ใจเย็นยอยอใจเย็น สอง มันใกล้หมดนาผสมแล้วมันก็เลยเริ่มหมดแล้วมันสิหายาก โอ้ยออกแล้วบ่ สาม 5 7โอ้ตัวนี้นะ 20ทองแดงเลยตัวนี้ เลยหน่อยทองแดงครับ นี่คืออะไร นี่ กัด
แม่พันธุ์ชุดนี้ใส่ประมาณจักโตครับผม
ผมกาไป40ตัว38ละ39พอแล้ว40ตัว
ไปเอาลงบ่อที่เตรียมไว้ครับบัดนี้ หญ้ารู้สึกสิหลายจักหน่อยครับ นี่เป็นบ่อที่เราเตรียมไว้
นี่เลยละ
นี่คือไปเลือกเอาพ่อพันธุ์ครับบัดนี้ เวลาเรานี่ก็ประมาณ6:30ครับเดี๋ยวนี้
<laughs>
เออ เอาบ่หันหน้ามานี่แหละบ่
ก็มาเบิ่งลักษณะพ่อพันธุ์นะครับ พี่น้อง พ่อพันธุ์ก็สิมีกล่องเสียง2กล่องเสียงนะครับ ตัวใดที่พร้อมที่ผสมพันธุ์นะครับเราเอา นิ้วนะครับนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ สอดเข้าไปใต้ข้างของกบนะครับคันตัวใดพร้อมมันสิรัด นะครับ มันสิรัดมือเฮา
อันนี้คือเทคนิคการเลือกพ่อพันธุ์นะครับ
มันบ่รัดทุกตัวนะครับ พี่น้องให้มันต้องรัดแน่นๆนะครับ อันนี้ถือว่าบ่แน่นนะครับพี่นี่แป๊บเดียวรุดแล้ว
อันนี้คือเทคนิคการเลือกของพ่อพันธุ์กบครับ
นะครับตัวนี้แน่นเอียกเลยครับพี่น้องนี่ ดึงบ่หลุดครับ นี่ครับเขาเลือกไปสิครับพี่น้อง นี่ตัวนี้บ่แน่นกับบ่ เอาเฉพาะตัวมันรัดมือเขาแน่นๆครับตัวนี้ตาบอดบ่เอา มีหอดตาบอดก็มีครับ นี่ ไปเร็วเลยนะครับพี่น้อง บ่ปานใด 3 4
กบเพาะพันธุ์นี่มีประมาณจักบ่อครับเพาะพันธุ์กบ
บ่อเดียวครับ
มีบ่อนี่บ่อเดียวเด้อครับ
ประมาณ100 กว่าตัวครับบ่อนี่ แต่ว่าแม่พันธุ์หลายบ่ออยู่ครับ โอ้ตัวนี้นัด เบิ่งไอ้หมอแน่นบากเลยตัวนี้ นี่ 10 11 12
เรามีเทคนิคการเลือก กบจั่งใดครับเราสิรู้จั่งใดว่ากบมันพร้อมสิออกไข่พร้อมสิแพร่พันธุ์ครับ
อันดับแรกกบเพาะพันธุ์นะครับมันต้องมีอายุ8 เดือนขึ้นไป แม่พันธุ์ต้องมีอายุ10 เดือนขึ้นไปครับพี่น้อง อันตอนที่สองนะครับสังเกตคือผมบอกไปแล้วเมื่อกี้ครับลักษณะของแม่พันธุ์ที่จะพร้อมที่จะไข่ นะครับมันต้องมี ขอบของแม่พันธุ์นะครับเดี๋ยวจะย้อนไปเบิ่งครับ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์นะครับพี่น้อง มันพร้อมผสมพันธุ์มันก็ต้องรัดมือเฮาจังซี่ นะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดฝนเทียมหรือว่าไปเปิดเครื่องเสียงให้มันฟ้าฮ้อง นะครับมันสามารถถึงมันฝนบ่ตกมันก็สามารถที่จะผสมของมันเองได้ นะครับบ่ต้องไปกังวลนะครับย่านมันบ่ผสม ผสม 100% ครับถ้าเป็นหน้าฝน ช่วงนี้นะครับ แต่อัตราการรอดช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับก็คือช่วงนี้มันที่อัตราการรอดมันหน่อย เพราะว่าหยังครับพี่น้องมันผสมมาหลายรอบแล้ว มันสิบ่แข็งแรงขึ้นรอบหนึ่งรอบสองเนาะ กบ คือจังปลาล่ะครับบางตัวมันก็บ่มีขาหน้าบางตัวมันก็บ่ตัดหางมันก็อยู่จังซั่นจนว่ามันหวกจนว่าเป็นหวกมันตายจังซี่ นะครับถ้าให้ดี นะครับคันพี่น้องเลือกกบเนี่ยต้องประมาณเดือนเมษาพฤษภาจังซี่ หน้าแล้งปลายแล้งต้นฝนจังซี่ กบมันสิแข็งแรงแล้วมันก็สิใหญ่เร็ว นะครับมันก็จะมีวิธีการผสมนอกฤดูอยู่ครับพี่น้อง
นอกฤดูนี่มันแตกต่างกับในฤดูจั่งใดครับในการเลือกในการผสมพันธุ์ครับ
แบบเดียวกันครับ เพียงแต่ว่านอกฤดูมันสิผสมพันธุ์ยาก ครับ ก็คือว่าเราต้องมีการจัดเตรียมเครื่องเสียง เฮ็ดสปริงเกอร์คล้ายๆกับฝนเทียมจังซี่ครับมันต้องมีการจัดเตรียมหลายอย่างครับ
คือต้องมีอุปกรณ์ช่วยหลายอย่าง ในการผสมพันธุ์แต่ละเที่ย
แม่นครับ
นี่ก็ครบ41ตัวครับ กบพ่อพันธุ์หลายกว่าตัวแม่ ดีกว่าบ่พอครับผม
ก่อนไปที่แรกก็เด้
นี่คือพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์กำลังสิไปลงครับ
ที่ฉันมาสิบ่อยว่ามันจับเฮ็ดหยังมาสิได้เว้า
ปล่อยพ่อพันธุ์ครับบัดนี้
เอาโห เมื่อคืนก็เห็นจับสามคู่แม่เหมือนเสามาใครอากหลากอยู่ครับพี่น้อง แสดงว่ามันไปลักจับเด็กๆเด้อตัวนี้ โอเคครับพี่น้องเขาทาอยู่ แดดออกแล้วครับ ฟักตัว100%ครับมื้อนี้ คำว่าแดดแห้งเกินไปเราสิเติมน้ำอีกอยู่ครับน้ำมันหน่อยอยู่เฮ็ดเป็นบ่อไหมครับแม่เล่าเฮ็ดอันเก่ามันขาดน้ำมันซึมเข้าครับ เฮ็ดเลิกกว่าเก่า มื้อนี้แห้งแดดแห้งมานี่ เดี๋ยวฝ้าวจับแยกออกจากกันครับก่อนมันสิแดดแห้งครับก็นี่ โอเคครับรอบนี้40คู่ครับพี่น้อง กะโอเคอยู่ไข่ เดี๋ยวเรามารอลุ้นจนว่าแบบวินาทีสุดท้ายจนว่ามันสิเป็นโตหวกโตกบพุ่นน่ะ เพราะว่าส่วนหลายมันสิตายช่วงมันเป็นฮวกเนาะ ช่วงนี้ ปลายฝนต้นหนาวครับเลี้ยงยากยากกบเด้อพี่น้อง เป็นคือกันหมดบ่ครับ โอเคครับขอบคุณสำหรับคนติดตามรับชมครับพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ